สวัสดีครับ เรามาเรียนรู้เรื่องของแนวคิดและหลักการปรับเปลี่ยนทางดิจิทัล ด้วยกันนะครับวันนี้ ก่อนอื่นอยากจะขอให้ทุกท่านเนี่ยได้เรียนรู้กับประเด็นความท้าทายในยุคปัจจุบัน ในยุคปัจจุบันนี้เราจะพบว่าจะมีความท้าทายทั้งในเรื่องของลูกค้าเอง ที่มีความต้องการสูงขึ้นอยู่ตลอดเวลา ข้อที่สองก็คือมีเรื่องของกฎระเบียบกฎหมาย ยกตัวอย่างเช่นการใช้ข้อมูลส่วนบุคคลนะฮะ และบทลงโทษเนี่ยในยุคปัจจุบันก็จะหนักขึ้น ข้อที่สามเนี่ยเราจะพบกับประเด็นความท้าทายด้านความไม่แน่นอนของวิกฤตโลก ทั้งภัยธรรมชาติ แล้วก็ disruptive technology ที่เราไม่รู้ว่าพรุ่งนี้หรือวันในอนาคตเนี่ยจะเจอวิกฤตอะไรอีกนะครับ และข้อสุดท้ายก็จะมีปัญหาการเตรียมความพร้อมด้านคนทักษะใหม่ๆ อันนี้จะรวมถึงด้าน mindset ด้วยนะครับ ที่เราจะเห็นว่าประเด็นความท้าทายในยุคปัจจุบันเนี่ยก็เหมือนศึกสี่ด้านนะครับ ลูกค้าเหมือนหน้าบ้านมีความต้องการสูงขึ้น กฎระเบียบกฎหมายก็เหมือนหลังบ้านที่เราจะเอาหลังพิงฝาเนี่ยกลายเป็นว่าเราต้องมาดูให้ดีๆว่าตรงไหนเราทำผิดกฎหรือไม่ อันที่สามก็คือจากศึกบนบ้านเลย เรายังไม่รู้เลยว่าพรุ่งนี้มะรืนนี้เนี่ยจะมีภัยธรรมชาติด้านอะไรเข้ามาอีก และสุดท้ายเนี่ยจากศึกในบ้านของเราเองที่คนของเราพร้อมหรือไม่นะครับ ในการทำเรื่องของ Digital Transformation หรือในเรื่องของการนำเทคโนโลยีเข้ามาใช้ในองค์กร ข้อที่หนึ่งนะเราต้องรู้ว่าเทคโนโลยีเนี่ยเขาจะเข้ามาช่วยสนับสนุนการดำเนินงานขององค์กรไปสู่ในทิศทางที่เรากำหนดไว้นะครับ ในส่วนของวิสัยทัศน์แล้วก็ทิศทางเนี่ยขอใช้คำว่า Vision กับ Mission Statement นะฮะ ตรงจุดนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะได้เรียนรู้ร่วมกันว่าวิธีการพัฒนาหรือการสร้างวิสัยทัศน์ในยุคดิจิทัลนี่คืออะไรนะครับ ในส่วนตรงนี้จะประกอบไปด้วยสามส่วนก็คือจะมีทั้งในเรื่องของ Innovation งานนวัตกรรม ทั้งในเรื่องของ Efficiency ก็คืองานที่จะต้องทำให้มีประสิทธิภาพ แล้วก็เรื่องของ Sustainability นั่นหมายความว่าเราจะทำอย่างไรที่จะส่งต่อให้กับคนรุ่นหลังได้อย่างยั่งยืน แต่ตัวเทคโนโลยีนั้นเองเนี่ยเราจะพบว่ามันจะอยู่ในฐานล่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ เอ ไอ Big Data Cloud Digital Security เราจะทำยังไงให้นำดิจิทัลเหล่านี้มาขับเคลื่อนองค์กรให้เกิดประโยชน์ ตรงกลางจึงเขียนว่า Digital Initiative นะครับ ลองมาดูถัดไปทีละข้อซึ่งจะเป็นหลักสามข้อสำคัญ ข้อที่หนึ่งก็คือการวิเคราะห์สภาพแวดล้อมสำหรับการกำหนดบริการ ในจุดตรงนี้เองเราต้องแบ่งออกมาว่าบริการอะไรที่เป็นบริการใหม่ ที่เราอาจยังไม่เคยมีแต่จำเป็นต้องมีเพื่อตอบโจทย์ลูกค้าและสถานการณ์ในปัจจุบันแล้ว ในกองที่สองเราเรียกว่าบริการที่ต้องปรับปรุง ซึ่งอาจจะเป็นบริการหรืองานนะครับที่เรามีอยู่แล้ว แต่ต้องปรับปรุงให้มันตรงยุคตรงสมัยเป็นอัตโนมัติมากขึ้น เพิ่มความถูกต้องมากขึ้น เพิ่มความสะดวกมากขึ้น และกองสุดท้ายก็คือบริการที่ต้องยกเลิก ประเด็นนี้หลายคนคงสงสัยนะฮะว่าทำไมการที่เราปรับแนวคิดเนี่ยให้องค์กรเรามีความยั่งยืน ทำไมต้องยกเลิกด้วย ในกรณีที่เราไม่เคยยกเลิกงานหรือบริการที่เก่าล้าสมัยออกไปเลย มันจะทำให้องค์กรเรามีความเสี่ยงในการบริหารจัดการ ดังนั้นสิ่งที่เราพูดกันมากหลายครั้งก็คือเรื่องของการ transformation และทุกท่านเนี่ยก็จะต้องได้รับ และทุกท่านจะได้เรียนรู้ว่าการ transformation นั้นเองจะต้องมีของใหม่เข้า และของเก่าที่เราไม่ใช้เนี่ยออกไปด้วย มิฉะนั้นเองมันจะทำเพียงแค่ Digital Innovation หรือทำแค่ Business Innovation เท่านั้น ยังไม่รู้เลยว่าอะไรที่มันเหนี่ยวรั้งหรือมันหน่วงทำให้องค์กรเดินต่อไม่ได้ อันนี้ก็เป็นหลักในการคิดอย่างเป็นระบบนะครับ และในส่วนของบริการใหม่ปรับปรุงยกเลิกนี้นะครับ เราสามารถจะใช้คำว่า product and service ก็ได้ หรือเราจะใช้คำว่า business service ที่เราจะต้องส่งมอบก็ได้ ณ จุดตรงนี้เราจะต้องมีการกำหนด business objective ก็คือเป็นวัตถุประสงค์ขององค์กรของธุรกิจว่าบริการใหม่ต้องการวัตถุประสงค์อย่างไร ยกตัวอย่างเช่น การเพิ่มลูกค้าผู้คาดหวัง สามสิบเปอร์เซ็นต์ บริการที่ปรับปรุงต้องการวัตถุประสงค์อะไร ยกตัวอย่างเช่น การลดเวลาในการทำงาน ห้า ชั่วโมงต่อสัปดาห์ บริการที่ยกเลิกมีวัตถุประสงค์อะไร เพื่อเป็นการคืนเงิน คืนคน คืนทรัพยากรให้กับองค์กร ไปใช้ในงานหรือภารกิจที่คุ้มค่ากว่า ดังนั้นการที่เราจะระบุหรือกำหนดบริการใหม่ บริการปรับปรุง หรือบริการที่ต้องยกเลิกนั้น เราจะต้องมีตัววัตถุประสงค์มากำหนดเพื่อทำให้เกิดความชัดเจนในการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงองค์กรอย่างทั่วถึงกัน